วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของเหตุผลว่าทำไมคนถึงต้องซื้อประกันชีวิตนะคะ เหตุผลหลักๆที่ถูกบอกเนี่ยสี่เหตุผลเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะ มาดูเหตุผลข้อที่หนึ่งค่ะ แก่ตัวมีเงินใช้ เห็นด้วยกับจุ๋มไหมคะว่าคนเราเนี่ยพออายุยืนยาวมากขึ้น หรือว่าอยู่ในวัยเกษียณเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีเงินก้อนหนึ่งเอาไว้สำหรับใช้ในยามเกษียณ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเป็นคนอะไรคะ คนที่อยู่ในวัยเกษียณซึ่งมีเงินรองรับนะคะ เพราะฉะนั้นประกันชีวิตเนี่ยหรือประกันที่เป็นเงินออม หรือประกันที่เป็นในเรื่องของการวางแผนเกษียณเนี่ยก็สามารถที่จะมาตอบโจทย์เราได้เหมือนกัน เพราะว่าการทำประกันชีวิตในเรื่องของหลักการเกษียณเนี่ยค่ะ มันคือการออมเงินก้อนเล็กๆ ระหว่างที่เราสามารถที่จะทำงานได้เพื่อที่จะเป็นเงินก้อนใหญ่เอาไว้ใช้ในยามเกษียณ เห็นหรือยังคะว่าประกันชีวิตกับวัยเกษียณของเราเนี่ยก็เริ่มมีประโยชน์แล้วนะคะ เหตุผลข้อแรกใช้ได้ไหมคะ แก่ตัวมีเงินใช้ค่ะ เหตุผลข้อที่สองค่ะ จากไปคนรักไม่เดือดร้อนนะคะ เหตุผลข้อนี้หลายๆคนเนี่ยคงจะได้ยินมาตั้งแต่เด็กเนาะ เพราะจุ๋มเองเนี่ยจุ๋มก็ถูกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยชอบพูดถึงเหมือนกันว่าอยากซื้อประกัน เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าท่านเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราเองเนี่ยเราที่เป็นลูกเนี่ยนะคะก็ไม่เดือดร้อน อันนี้จุ๋มเองจุ๋มก็ไม่เข้าใจนะในตอนนั้นว่าทำไมคนต่างจังหวัดหรือคนทั่วๆไปเนี่ยเขาให้ความสำคัญของการจากไปแล้วคนข้างหลังไม่เดือดร้อน เพราะมันเป็นการวางแผนมรดกไว้ให้หนึ่งก้อนค่ะ คนเคยเปรียบเทียบให้จุ๋มเห็นภาพชัดมากนะคะ คนเราเนี่ยเวลาที่จากไปเนี่ยมีแต่ค่าใช้จ่ายแต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นั่นหมายความว่าเขาเคยเปรียบเทียบให้เห็นเห็นไหมกระทั่งว่าวัวหนึ่งตัวเนี่ยจากไปเนี่ยยังยังสามารถที่จะเอาเนื้อของวัวเนี่ยไปขายได้ แต่คนที่จากไปเนี่ยค่ะก็คือมีแต่ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าจัดงานศพหรือหนี้สินต่างๆ รวมทั้งความสามารถในการหาเงินเนี่ยจะตายไปพร้อมกับคนที่จากไปด้วย แล้วสิ่งหนึ่งในคำถามว่าถ้าวันนี้เขาจากไปโดยที่เขาไม่ทิ้งอะไรไว้ให้กับลูกของเขาเลยเนี่ยลองมาคิดดูสิคะว่าคนที่เขารักเนี่ยจะอยู่ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุผลข้อที่สองใช้ได้ไหมคะ จากไปคนรักไม่เดือดร้อนค่ะ เหตุผลข้อที่สามค่ะ ในเรื่องของการเจ็บป่วยหนักๆมีเงินรักษา การเจ็บป่วยหนักๆมีเงินรักษาเนี่ยจริงอยู่ค่ะ บางท่านอาจจะมีในส่วนของสวัสดิการ หรือในส่วนของรับราชการ หรือในส่วนของประกันกลุ่ม หรือในส่วนของประกันสังคมเนาะ อันนั้นก็คือเป็นสิทธิ์ที่สิทธิแต่ละคนที่ที่ได้รับการรักษาอาจจะเป็นสวัสดิการที่ตัวเองทำงาน แต่วันนี้ในคำถามค่ะ แล้วคนที่ไม่มีสวัสดิการล่ะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องเจ็บป่วยจริงๆเนี่ย เราอยากจะเจ็บป่วยแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เจ็บป่วยแบบ นอนโรงพยาบาลดีหรือว่าอยากจะเจ็บป่วยแบบใช้สิทธิ์สามสิบบาท อันนี้จุ๋มก็ไม่ได้บอกว่าสามสิบบาทไม่ดีนะคะสามสิบบาทก็ดีค่ะไม่ใช่ไม่ดีแต่ถ้าวันนี้เราสามารถเลือกได้เนี่ยเราอยากที่จะเลือกโรงพยาบาลดีๆหรืออยากจะเลือกโรงพยาบาลที่ไม่ได้รับการรักษาที่แบบทันท่วงทีนะคะวันนี้ในเรื่องของประกันสุขภาพเนี่ยก็มาตอบโจทย์คุณลูกค้ามากๆเลยตัวจุ๋มเองเนี่ยจุ๋มก็เคยใช้สิทธิ์ราชการนะคะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเอ่อต้องบอกก่อนนะคะว่าสิทธิ์ราชการเนี่ยบางทีเนาะมันก็ไม่ได้แบบรวดเร็วหรือว่าบางทีมันก็ไม่ได้แบบทันใจเหมือนกับเราแบบที่เราจะไปหาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในสิทธิ์ของโรงพยาบาลเอกชนต่างๆเนี่ยก็ยังที่จะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ในเรื่องของเอ่อเจ็บป่วยหนักๆมีเงินรักษาก็คือจะได้รับการรักษาที่ดีได้รับการรักษาที่สะดวกสบายได้โรงพยาบาลที่ดีมีแพทย์เชี่ยวชาญแล้วที่สำคัญเนี่ยประกันสุขภาพก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะเป็นการออมวันละแค่ไม่ถึงยี่สิบบาทก็สามารถที่จะใช้จ่ายหรือสามารถเลือกโรงพยาบาลไหนก็ได้ที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนได้ทั่วประเทศเลยเขาบอกว่าประกันสุขภาพเนี่ยมีแล้วไม่ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีเพราะฉะนั้นจุ๋มเชื่อว่านะคะในเรื่องของการเจ็บป่วยหนักๆมีเงินรักษาเนี่ยจุ๋มถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยอันนี้ประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่จุ๋มอยากบอกเพื่อนๆก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุหรือในเรื่องของอุบัติเหตุนั่นเองอุบัติเหตุเนี่ยมีหลายๆคนหรือแม้กระทั่งประสบการณ์ตรงเนาะก็มีคนเคยเห็นว่าเวลาที่เราไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยจะมีบัตรเล็กๆเนาะในการนอนโรงพยาบาลเขาบอกว่าถ้ากู้ภัยอ่ะเห็นว่าเราอ่ะมีบัตรประกันเนี่ย กู้ภัยอ่ะจะนำเราส่งโรงพยาบาลชั้นนำเลยดีๆเลยเพราะว่าเขามั่นใจว่ายังไงเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยก็จ่ายแน่นอนเอออันนี้เป็นความรู้ที่ถูกรู้สึกว่าเออถ้าวันนี้การมีบัตรประกันแล้วเหมือนเป็นแบบเป็นบัตร วี ไอ พี สามารถที่จะบอกเราได้ว่าเฮ้ยเราจะไปนอนโรงพยาบาลไหนก็ได้นะโดยที่บริษัทประกันเนี่ยเขาจะเป็นการรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นประกันสุขภาพก็ยังมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะเหตุผลข้อที่สามเป็นไงคะอยากมีหรือยังคะประกันสุขภาพนะคะเหตุผลข้อสุดท้ายค่ะเรามาดูกันเลยค่ะในเรื่องของการลดหย่อนภาษี หลายๆท่านเนี่ยเอ่ออย่างคนที่เป็นสาวโสดเนาะก็แบบรายได้เยอะนะคะก็ไม่รู้จะหาอะไรมาลดหย่อนนะคะประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพเนี่ยก็ยังมาตอบโจทย์กลุ่มกลุ่มคนที่ไม่มีอะไรมาลดหย่อนอยู่ดีเพราะว่าในสิทธิ์ของประกันเนี่ยที่คปภ.กำหนดมานะคะในแสนแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบประกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสรรพากรเนี่ยกำหนดให้ลดหย่อนก็คือหนึ่งแสนแรกนะคะแล้วก็ในส่วนของแบบประกันที่เป็นบำนาญเนี่ยให้สูงถึงสองแสนเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อในสิทธิ์ของการลดหย่อนภาษีจริงๆเนี่ยเราสามารถซื้อเบี้ยประกันได้สูงถึง สามแสน บาทเลยยกตัวอย่างว่าถ้าคนคนหนึ่งเนี่ยเสียภาษีฐาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราซื้อเต็ม สามแสน เนี่ยเราจะได้ประหยัดภาษีหรือได้เงินคืนกลับนะคะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอด สามแสน มันก็คือสูงถึง เก้าหมื่น บาทเลย เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลดหย่อนภาษีเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องยาก และที่สำคัญนะคะในเรื่องของดอกเบี้ยเงินออม หรือในเรื่องของความคุ้มครองเนี่ยสินค้าประกันนะคะเป็นสินค้าที่ได้ทั้งความคุ้มครอง และได้ทั้งในเรื่องของผลตอบแทนที่มากกว่าธนาคาร และที่สำคัญค่ะในเรื่องของเงินปันผลต่างๆเนี่ยยังเป็นเงินปันผลที่ปลอดภาษีด้วย และที่สำคัญที่สุดค่ะ ถ้าท่านเสียภาษีเนี่ยท่านสามารถนำเบี้ยประกันอันเนี้ยมาลดหย่อนภาษีได้ด้วย เห็นไหมคะว่าสี่เหตุผลของจุ๋มเองเนี่ยที่จุ๋มลิสต์มาแค่สี่หัวข้อเนี่ยเป็นไงคะ เป็นเหตุผลที่เราหรือหลายๆคนเนี่ยก็ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะ แต่วันนี้แค่จุ๋มแค่นำเรื่องเล่ามาบอกเฉยๆว่าวันนี้นะคะ การที่เราแก่ตัวมีเงินใช้ สอง จากไปคนรักไม่เดือดร้อน สาม เจ็บป่วยหนักๆมีเงินรักษา และสี่ ยังสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้นะคะ วันนี้เหตุผลในการทำประกันของจุ๋มเองหรือหลายๆท่านเนี่ยจุ๋มมองว่าหลายๆท่านเนี่ยลองมาดูสิคะว่าเหตุผลที่สำคัญที่สุดของท่านในวันนี้คือเหตุผลอะไรนะคะ จุ๋มเชื่อว่าทั้งสี่เหตุผลเนี่ยสำคัญกับพวกเราทุกท่านค่ะจริงๆ แต่ลองมาดูสิคะว่าเหตุผลอะไรที่สำคัญที่สุด และท่านควรจะซื้อประกันโดยที่เลือกเหตุผลที่สำคัญที่สุดก่อน แล้วก็เลือกจาก หนึ่ง สอง สาม และไปสี่นะคะ หรือถ้าท่านสามารถที่จะมีกำลังซื้อท่านดูได้เลยค่ะ ท่านสามารถที่จะวางแผน ในกรมธรรม์หนึ่งฉบับเนี่ยให้มันครอบคลุมทั้งสี่เหตุผลได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจุ๋มเองเนี่ยจุ๋มก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาบอกเล่ากับทุกท่านนะคะ ในเรื่องของสี่เหตุผลหลักว่าทำไมคนถึงต้องซื้อประกันชีวิตนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอฝากนะคะว่าเหตุผลอะไรนะคะ ที่สำคัญที่สุดสำหรับท่านค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ